ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีวันศุกร์นะคะ ก็ ตอนนี้เราจะมา รีวิวการให้อาหารลูกๆนะ ลูกๆที่ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู กับข้าวพวกนางก่อนนะ นี่ไง เห็นไหมคะ3 จาน ข้าวหยำไก่นะคะ ตอนนี้เหลือ3หนุ่มที่ทำงาน เพราะว่าเอาสโนไวท์กับลูกกลับไปแล้ว ก็เหลือนี่3 จาน เดี๋ยวจะพาไปดูพวกนางนะคะ เดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเรียกมาให้ครบก่อน นางกำลังออกมาค่ะ <laughs> น้ำตาลเร็วๆไป มา เร็วเร็วเร็วลิงโลด ได้เวลากินของนางค่ะ ไปเร็วมา โอเคค่ะ <laughs> ลูกชายนะคะ ลูกชายสุดหล่อค่ะ ตอนนี้กำลังรักษาขี้เรื้อนให้นางอยู่ ขนนางขึ้นแล้วเห็นไหมดูสิขนนางขึ้นแล้ว ก็ตอนนี้เหลือ3สหายนะคะ น้ำตาลแล้วก็ ไอ้ดำน้อย แล้วก็ เยปุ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 ย ปุยปุย เตรียมนะคะ แต่วิธีการให้นะคะ จะรีวิวให้ดูว่าที่เราต้องใส่จานไว้ก่อน เพราะว่าไม่งั้นพวกนางแย่งกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย อ่ะปุยมาฝั่งนี้ ปุยมา นี่ แล้วเดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้ให้น้ำตาลแล้วน้ำตาลอยู่อีกฝั่งนี่ ต้องให้อยู่คนละฝั่งกันไม่งั้นนางแย่งกัน แล้วก็ของน้องดำนะคะ ดำน้อยต้องกินเสาธง ดำน้อยไม่ให้จับ ดำน้อยน่าสงสารมากเลยอะ นางไม่ค่อยให้จับนี่ ของดำน้อยมากินตรงนี้เร็ว นี่ดูไก่นางน่ากินไหมไปเร็ว ขี้กลัวค่ะ วิ่งหูปิ้นเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นางอร่อยใหญ่เลย ตอนนี้เหลือแค่3ค่ะ เพราะว่า บรรดา หมาตัวเมียโดนเบื่อไปหมดแล้วก็สงสารพวกนางทุกคนเลย นี่ก็เหลือแค่เนี้ย กินให้หมดนะ อย่าเหลือกินแต่ไก่ต้องกินข้าวด้วยเดี๋ยวจะโดน นี่นางปุยค่ะ <laughs> นี่เป็นไง ต้องกินคนละมุม ตาไหนดูดิขนขึ้นนะ เห็นไหม ขนนางขึ้นแล้วค่ะ ขนนางขึ้นแล้วค่ะ ตัวนางเหม็นมากเลย ตัวเหม็นที่สุดในโลก โอเค <laughs> ก็สวัสดีวันศุกร์นะคะ อากาศดีมากเลยวันนี้ดู อากาศดีมากที่ทำงาน แต่ว่า เดี๋ยวได้หยุดเสาร์อาทิตย์กันแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานนะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากค่ะแวะมาทักทายเฉยๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานนะคะ ขอตัวไปดูเด็กๆกันนะคะ เด็กๆกำลังหม่ำอยู่ ไว้มาเมาท์มอยกันใหม่นะ ยังไงคืนนี้ปาร์ตี้กันให้สนุกนะคะ แล้วพรุ่งนี้อย่าลืมไปทำบุญกันนะคะ เพราะว่า พรุ่งนี้เป็นเทศกาลแล้ว พรุ่งนี้เราจะไปทำบุญที่วัด ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอมีความสุขกับวันศุกร์นะคะ วันศุกร์สุดหรรษาค่ะ สวัสดีค่ะ